ข่าวสารคริสตจักรกับใจสมานนิวส์สัปดาห์นี้นะคะทางคริสตจักรมีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกผู้รักในองค์พระเยซูคริสต์ทราบดังนี้ค่ะ ข่าวแรกนะคะวันแห่งพระคุณในปีนี้จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคมที่เราชาวใจสมานจะร่วมกันระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่ช่วยเราให้พ้นจากคดีที่ดินนะคะโดยในวันนั้นนะคะจะมีนมัสการรอบเดียวและมีชั้นเรียนรวมในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีและนมัสการในเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ ข่าวที่สองนะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับงานใจสมานสัมพันธ์เอ๊ะเป็นงานอะไรไปติดตามชมด้วยกันค่ะ
โอ้ดีใจมากนะครับที่จะมีการจัดอ่าเรียกว่าสานสัมพันธ์กันทั้งโบสถ์ใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ เพราะว่าบทเราใหญ่มากแล้วเราก็ไม่ค่อยได้รู้จักคนที่เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มเราอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดสมมติว่ามีกิจกรรมนี้ก็จะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น เป็นพระพรต่อกันมากขึ้นค่ะ
คิดว่าดีนะครับ ก็จะได้ทุกคนจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะได้เจอคนที่เราไม่เคยได้คุยกันอะไรประมาณเนี้ยครับ
เห็นด้วยค่ะอยากให้มีการจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์กับพี่น้องในโบสถ์ค่ะ เพื่อว่าเราเนื่องจากโบสถ์เรามีคนหลายช่วงวัยหลายอายุก็อยากให้ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อจะได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ
เพราะโบสถ์เราค่อนข้างใหญ่นะเราจะได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็บางคนอาจจะแบบเดินสวนกันไม่ยังไม่รู้จักชื่อกันด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีโอกาสได้เขารู้จักกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วค่ะพี่น้อง อย่างที่ได้มีการลือกันให้แซดคริสตจักรใจสมานจะมีการจัดกิจกรรม วันใจสมานสัมพันธ์ ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ เวลาบ่ายโมงครึ่งที่ห้องประชุมใหญ่ค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน
ข่าวที่สามนะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับปฏิบัติการแอนดรูเราได้พูดถึงขั้นตอนของปฏิบัติการแอนดรูไปสี่หัวข้อกันแล้วก็คือการอธิษฐานแคร์แชร์ชวนและสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาถึงขั้นตอนที่ห้าคือติดตามซึ่งเป็นขั้นตอนที่เราจะไปติดตามคนที่ได้ไปประกาศและเป็นพยานให้พวกเขาได้รู้จักพระเจ้าเพิ่มมากขึ้นและโดยเฉพาะในวันอาทิตย์ที่หกสิงหาคมนี้ทางคริสตจักรได้จัดงานประกาศขึ้นเป็นพิเศษซึ่งตรงกับวันแม่ พี่น้องสามารถเชิญชวนคนเหล่านั้นมาร่วมงานนี้ได้ค่ะ ข่าวที่สี่นะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับหลักสูตรคู่สมรสซึ่งในครั้งนี้นะคะจะเปิดสำหรับสมาชิกคริสตจักรใจสมานและผู้ที่สนใจ รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่กับปีเตอร์เคยเข้าร่วมอัลฟาเป็นอัลฟาหลักสูตรประกาศ
เคยได้ยินว่ามันมีคอร์สนี้อยู่ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เข้า แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ออนไลน์ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีเวลามากพอสมควรในการที่เข้าร่วม
ก็คงยืนยันคำเดิมเนาะ ทะเลาะกันน้อยลงมาก มองย้อนกลับไปก่อนเข้ากับกับณตอนนี้อะไรเงี้ย จริงๆปกติเรื่องเนี้ยต้องทะเลาะกันแล้ว แต่อ้าวเราไม่ไม่ทะเลาะกัน เราเข้าคู่สมรสออนไลน์เสร็จเราก็มาเป็นทีมงานรอบสอง
อืมก็ประทับใจในเรื่องของบรรยากาศในเรื่องของอาหารอ่าโดยเฉพาะการจัดอาหารในแต่ละช่วงแล้วก็มีของว่างมีเบรกในส่วนของเอ่อการพูดคุยการใช้เวลาด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ซึ่งทำให้เอ่อ ผู้สมรสที่เข้าร่วมเนี่ยเอ่อได้มีเวลาในการที่พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็เอ่อเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายในการที่จะเอ่อเข้าคอร์สนี้ครับถ้ามีเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่เข้าใจสามีหรือภรรยาของเรานะครับ
ก็เชิญชวนนะคะสำหรับคู่สมรส แล้วก็ผู้ที่แต่งงานแล้วเนาะอยากจะเข้าหลักสูตร ที เอ็ม ซี หยกเชื่อว่าจะไม่เปล่าประโยชน์แน่นอนค่ะ ยืนยันจากคู่ของเราและอีกหลายๆคู่นะคะ
ได้ฟังกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ซึ่งหลักสูตรนี้นะคะ จะเปิดรับสมัครคู่สมรสที่แต่งงานเกินกว่า สอง ปีขึ้นไป เข้าร่วมหลักสูตรคู่สมรส ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ช่วยให้คู่สมรสเข้าใจ และรักกันมากยิ่งขึ้น คู่สมรสที่สนใจสามารถลงทะเบียนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ที่หน้าห้องประชุมใหญ่ค่ะ ขอพี่น้องกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหว และคอนเทนต์ดีๆจากทางคริสตจักรใจสมาน ได้ทั้งทางเว็บไซต์ Facebook YouTube และ ไลน์ Official ของคริสตจักรใจสมานสุขุมวิท และพบกันสัปดาห์หน้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ